สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews นะคะ ได้ทาง Facebook BoonNews และ YouTube ข่าว BoonNews ค่ะ นอกจากนี้ติดตามทบทวนได้ใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยนะคะ และเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ใจหยุดนิ่งได้อานิสงส์มาก ฝึกใจให้หยุดนิ่งให้ได้ สิ่งอื่นจะเป็นเรื่องคน สัตว์ สิ่งของ เรื่องธุรกิจการงาน เรื่องทำมาหากิน เรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้เป็นสิ่งไม่เป็นสาระ ไม่เป็นแก่นสาร หยุดกับนิ่งนี่แหละเป็นสาระ เป็นแก่นสารของชีวิต ที่จะทำให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เราเกิดมาเพื่อการนี้ นี่ก็เป็นเคล็ดลับสำคัญนะคะของชีวิตคือใจหยุดใจนิ่งนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ค่ะเรามาเริ่มต้นข่าวที่น่าสนใจกันนะคะ ไปกันที่โครงการหน่อแก้วประเรียนธรรมวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีถวายกองทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรค่ะ เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา โครงการหน่อแก้วเปรียญธรรมวัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีถวายกองทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณร โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาเผด็จศักดิ์ สักกธรรมโมเป็นประธานสงฆ์ นำสามเณรคณะเจ้าภาพและสาธุชน ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อให้ใจเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญได้อย่างเต็มที่ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองทุนการศึกษา โดยมีกัลยาณมิตร กฤตภาส ธนโชติกจรเดช และครอบครัวเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายเป็นภาษาบาลีและภาษาไทย จากนั้นคณะเจ้าภาพได้น้อมนำไทยธรรม ถวายแด่ประธานสงฆ์และสามเณร สำหรับพิธีถวายกองทุนการศึกษาในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนการศึกษาพระบาลีของพระภิกษุสามเณรหน่อแก้วเปรียญธรรม ให้ท่านมีกำลังเล่าเรียนศึกษาพระบาลี ซึ่งบรรจุคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ อีกทั้งสามารถทรงจำและถ่ายทอดคำสอนนี้ไปสู่ชาวโลกได้ด้วย อันเป็นการจรรโลงและเผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป ซึ่งวันนี้คณะเจ้าภาพที่มาร่วมบุญย่อมได้รับอานิสงส์ผลบุญ ย่อมมีปัญญาเฉลียวฉลาดหลักแหลม แตกฉานในวิชาทั้งปวง มีไหวพริบถึงพร้อมด้วยความรู้และความสามารถค่ะ
ลูกชายมาบวชเป็นสามเณรนะครับบวชเป็นครั้งที่สองแล้ว ที่ตั้งใจมาแล้วก็เห็นความสำคัญของโครงการหน่อแก้วประเรียนธรรม ก็ตั้งใจอยากจะสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับสามเณรเพราะว่า ตรงนี้เห็นแล้วมีความสำคัญมากแล้วก็มีสามเณรที่มาบวชเรียนเป็นจำนวนมากแล้วก็เห็นว่าในโครงการที่บวชมาแต่ละปีนี้มีสามเณรอยู่ต่อแล้วก็ จะเป็นอายุพระศาสนาแล้วก็เลยตั้งใจว่าอยากจะสนับสนุนเพราะว่าอนาคตของพระศาสนาก็ต้องมีสามเณรเป็นกำลังหลักในอนาคตนะครับแล้วก็เรามีส่วนในการสนับสนุนเราก็จะได้บุญตลอดนะครับก็รู้สึกปลื้มใจมากครับวันนี้เพราะว่าลูกเณรก็บวชเป็นครั้งที่สองแล้วก็ตั้งใจลึกๆว่าเผื่อลูกเณรอยากจะอยู่ต่อแล้วก็บวชเป็นสามเณรอนาคตต่อไปก็จะยิ่งดีใจและปลื้มใจมากครับวันนี้ครอบครัวเราก็ มีส่วนร่วมในนี้ก็ อยากแบ่งบุญให้ได้กับให้ทุกท่านได้มีส่วนในบุญนี้ด้วยกันนะครับสาธุ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับกองทุนการศึกษาพระบาลีที่ทุกท่านสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้สามเณรค่ะได้ศึกษาเล่าเรียนพระบาลีสืบไป ในช่วงนี้นะคะ มาต่อกันที่ข่าวจากพุทธศาสนิกชนได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าผลไม้ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อนำปัจจัยสร้างอาคารอบรมศีลธรรม ณ ศูนย์อบรมเยาวชนเขาชะเมาแดนธรรม ศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนโลก และพิธีมอบบาตรผ้าไตรแด่นาคธรรมทายาทในโครงการบวชพระ1เดือนค่ะ โดยก่อนที่จะประกอบพิธีมอบบาตรและผ้าไตรให้แก่นาคธรรมทายาท ทางคณะสงฆ์ได้นำนาคธรรมทายาทและคณะเจ้าภาพ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ได้เวียนประทักษิณรอบอาคารวิมาลี บรรยากาศเป็นไปด้วยความปลื้มปิติ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมใจการปฏิบัติธรรม กลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นได้ประกอบพิธี มอบบาตรและผ้าไตรให้แด่นาคธรรมทายาทที่ได้ตัดสินใจบวชพระในโครงการบวชพระ1เดือน ซึ่งในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นเดือนแรก เพื่อเป็นอายุพระพุทธศาสนา และในช่วงท้ายของกิจกรรมในภาคเช้า ท่านเจ้าภาพเป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตร กล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ กล่าวคำถวายข้าวสาร กล่าวคำถวายผ้าทหารเป็นสังฆทาน ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าผลไม้ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของพุทธศาสนิกชน ท่านเจ้าภาพประธานรอง และประธานผ้าป่าได้เวียนประทักษิณรอบอาคารวิมาลี และอัญเชิญเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี สำหรับประธานผ้าป่าได้แก่กัลยาณมิตรสายชนและร้อยตรีเล็กต่ายนิน จากนั้นผู้แทนสาธุชนได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายผลไม้ ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรวิมล นราสร และกัลยาณมิตรสุปันนาปิ่นมรกต พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสุรัตน์แสงสุรธรรม และร้อยตรีเล็กต่ายนิน พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรรุจี กัลยาณมิตรตา สำหรับการจัดพิธีทอดผ้าป่าผลไม้ในปีนี้ เพื่อนำปัจจัยไปก่อสร้างอาคารอบรมศีลธรรม ณ ศูนย์อบรมเยาวชนเขาชะเมาแดนธรรม ศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนโลกแห่งนี้ ซึ่งในวันนี้ได้มีท่านเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธา ต่างได้นำผลไม้มาร่วมสมทบในการทอดผ้าป่าผลไม้ ร่วมสร้างบุญบนแผ่นดินเขาชะเมาแห่งนี้อย่างบุญบันเทิงอีกด้วยค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเรายังไม่มีที่แห่งนี้นะคะ เราก็ได้ไปทำ ทอดผ้าป่ากันที่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่ครูตุ๊กอยู่นะคะ ก็ทอดอยู่หลายปีนะคะ จนกระทั่งมาซื้อที่แห่งนี้ได้ ซื้อที่ตรงนี้นะคะ ตอนแรกที่มาทำเนี่ย ก็มาก่อกองทราย ร้อนก็ร้อนนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ปีเป็นภูเขาเป็นสวนยาง ก็ได้มาช่วย พี่ๆเขาร่วมบุญบอกบุญนะคะ มาทำบุญ ตอนนี้นะคะ พี่ๆเขาจัดทอดผ้าป่าเกือบทุกเดือนนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาร่วมบุญนะคะ ครั้งนี้ก็ปลื้มใจมากค่ะ เพราะว่าเคยตั้งปณิธานไว้นะคะว่า ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็จะอยากจะเป็นประธานสักครั้งหนึ่งซึ่งก็ได้เป็นประธานไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็ดีใจมากนะคะ ซึ่งสวนเราเนี่ยก็มีผลไม้นะคะ ก็มีโอกาสได้นำเงินตรงนั้นนะคะ มาถวายนะคะ ครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้มาครั้งนี้รู้สึกปลื้มมากค่ะ แล้วก็ได้โอกาสมาพาแฟนนะคะ พา พวกเพื่อนพี่น้องมาร่วมทำบุญนะคะ ก็ ถ้าเราไม่ทำก็ต่อไป เราก็ต้องไปทำบุญที่ไกลๆนะคะ อย่างนี้ถ้าเกิดเรามีสถานที่ปฏิบัติธรรมแบบนี้ ต่อไปเรามีสามเณรมาบวช มีพระมาอยู่ประจำนะคะ เราก็ได้ ร่วมทำบุญมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเราได้มีบุญมากขึ้นอีกอะค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่พวกเราได้มาร่วมกันทอดผ้าป่า แต่พิเศษที่สุดก็คือวันนี้เป็นผ้าป่าผลไม้ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็เป็นวันหยุดด้วย ในศูนย์ปฏิบัติธรรมของเขาชะเมาแดนธรรมที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ชื่อมานี้ก็ทำให้พวกเราได้ร่วมมือร่วมใจกันสร้าง และทอดผ้าป่ากันมาทุกเดือนเพราะเราเห็นความสำคัญว่าเด็กๆเยาวชนทุกคน ต้องเติบโตด้วยคุณธรรมตามที่มโนปณิธานของหลวงพ่อนะคะเพื่อที่จะลงพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นอายุพระพุทธศาสนาด้วย และสำหรับครอบครัวของเราก็ได้เข้ามาร่วม เกือบทุกครั้ง แล้ววันนี้ที่ดีใจที่สุดก็คือพระอาจารย์เป็นคนระยอง อันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดถ้าพระอาจารย์เป็นคนระยองเป็นคนพื้นที่ จะสามารถสร้างคนและสร้างศรัทธาสร้างมวลชน ได้ยั่งยืนเหมือนกับคนในครอบครัว ลูกหลานญาติพี่น้องจะเข้ามากันเต็ม วันนี้เป็นวันแรกที่สาธุชนมามากที่สุดเท่าที่ตั้งแต่ที่เปิด ศูนย์แล้วก็ทอดผ้าป่ามา วันนี้มากที่สุดและทุกคนมามีความสุขมากมีความสุขที่ได้เห็น พระอาจารย์ที่เป็นคนของเรา อันนี้ต้องบอกว่าเป็นคนของเราเป็นคนของจังหวัดระยองจริงๆ
สำหรับวันนี้นะคะ ภาพที่ท่านได้มองเห็นก็คือภาพวันประเพณีทอดผ้าป่าผลไม้ ซึ่ง อำเภอเขาชะเมาเป็นดินแดนแห่งความสงบ สถานที่แห่งนี้ไม่มี โรงงานอุตสาหกรรมไม่มีสถานเริงรมย์นะคะ และผลไม้ก็รสชาติโอชะ ดังนั้นเราจึงมีประเพณีทอดผ้าป่านี้ขึ้นมาเพื่อตอบแทนคุณของแผ่นดินค่ะ ศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนโลกมีความปลาบปลื้มใจมากเลยนะคะ วันนี้วันที่ 1 พฤษภาคมปี 66 ได้มีการจัดพิธีบรรพชาอุปสมบท ขึ้นเป็นครั้งแรกมีพระถึง 4 รูป เป็นครั้งแรกที่อาคารหลังนี้ได้เปิด ต้อนรับ ถึงแม้อาคารจะยังไม่เสร็จ แต่เราก็ ทำกิจกรรมของเราตลอดต่อเนื่องมาจน เรามีปท.4 ถึง 4 รูป ปท.3 2 รูป มันเป็นความประทับใจและปลาบปลื้มใจ และยิ่งเห็นสาธุชนที่มาจากทั่วทุกทิศทุกทางนะคะ ก็ยิ่งปลื้มใจค่ะว่า เราไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยวคนเดียวนะ เรายังมีเพื่อนพี่น้องในวงบุญมาช่วยกันสนับสนุน แล้วก็มีเจ้าของสวนทุเรียนที่น่ารักมากๆเลยนะคะนำทุเรียนเอามาให้เป็นตันเลยนะคะ ให้เราได้ถวายพระแล้วก็ได้มอบให้กับสาธุชนที่มาจากที่ต่างๆกันได้อิ่มเอมใจไปตามๆกัน ก็ขอกราบขอบพระคุณและกราบอนุโมทนาบุญทุกท่านผู้ที่มาร่วมงาน และกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญต่อพระอาจารย์ทุกรูปที่ท่านได้เมตตามาช่วยเหลือนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันค่ะที่ข่าวจากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย สนับสนุนพร้อมทั้งเอื้อเฟื้อสถานที่อาหาร อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการประชุม หัวหน้าส่วนราชการอำเภอคลองหลวงค่ะ นายนิติชัยวิริยานนท์นายอำเภอคลองหลวง เป็นผู้นำในการประชุมชี้แจง ข้อราชการและข้อสั่งการตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ประจำเดือนพฤษภาคม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันสารวัตร กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล และหัวหน้าสถานศึกษา เข้าร่วมประชุมกว่า 250 ท่าน ณ อาคารปลูกศรัทธาวัดพระธรรมกาย โดยได้รับความเอื้อเฟื้อสถานที่อาหาร และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกจากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ในโอกาสนี้ พระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้เมตตากล่าวต้อนรับพร้อมทั้งบรรยายธรรมและมอบของที่ระลึกให้กับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านด้วยค่ะ สำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจ แนวทางการปฏิบัติงานตามวงรอบแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันตามแนวทางเครือข่ายบวร หรือบ้านวัดโรงเรียน ราชการ เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีขององค์กรในพื้นที่ และพัฒนาไปสู่การจัดกิจกรรมสร้างเสริมคุณธรรมในโอกาสต่อไปค่ะ และมาต่อกันนะคะที่ข่าวจากธุดงคสถานอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเมื่อวันพระขึ้น15ค่ำเดือน6ณ ศาลาปฏิบัติธรรมธุดงคสถานอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ภายในงานผู้แทนคณะเจ้าภาพได้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย และได้รับความเมตตาจากพระมหาด็อกเตอร์สุพลสุภโล เปรียญธรรม9ประโยค ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอุดรธานีท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์ ส่วนคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรวิมลสุปัญญา และกัลยาณมิตรสุจิตราพระราช นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับงานบุญพิธีบุพเปตพลีที่สาธุชนทุกท่านได้มาร่วมประกอบพิธีในครั้งนี้ เพราะได้เห็นถึงความสำคัญของวันพระ ซึ่งผู้ที่ล่วงลับไปแล้วกำลังรอคอยส่วนบุญส่วนกุศลจากหมู่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ผลบุญนี้จะทำให้ท่านเหล่านั้นพ้นจากความทุกข์ในปรโลก อีกทั้งส่งผลให้ผู้ทำบุญได้มีจิตใจที่ผ่องใส แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวจากต่างประเทศกันบ้างนะคะ ซึ่งผู้มีบุญก็ส่งกันเข้ามาให้เราได้ปลื้มใจกันไปทั่วโลกนะคะ ไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครั้งที่ 6 ค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้าอาราธนาพระปริตรส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดธรรมนิยาม จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรภาวีสนองชาติ กัลยาณมิตรภูบดี กัลยาณมิตรชัตธิดา สุกิจจวานิช เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมกันนี้เจ้าภาพได้ทอดผ้าบังสุกุล ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล ต่อมาจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรจันทนาพีซองเกอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ตัวแทนเจ้าภาพได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ งานบุญนะคะที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีบุพเปตพลีออนไลน์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ตัวแทนประธานบุญพิธีได้จุดเทียนธูปบูชาหน้าพระพุทธพระธรรม และหน้ารูปผู้วายชน ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีอุทิศส่วนกุศล โดยประธานนำกล่าวคำอุทิศส่วนกุศลคือกัลยาณมิตรบุญเลิศโกวิงและกัลยาณมิตรพัสดาสุริมร พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ส่วนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพทั้ง 16 คณะได้ทอดผ้าบังสุกุล ในการนี้คณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีถวายมัตตกะภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรฟูทองหยาง กัลยาณมิตรไหมลีเทาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ตัวแทนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพทั้ง 16 คณะ จะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ มาต่อกันนะคะที่ข่าวจากโซนเอเชียกันบ้างค่ะไปกันที่วัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานคณะสงฆ์และคณะเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทพุทธชัยมงคลคาถาก่อนที่กัลยาณมิตรพรพนิษฐ์คาวมัตสึจะได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระประธานกัลยาณมิตรจิตราพรนิชิมุระ ทาภารักษ์เป็นประธานจุดเทียนหน้ารูปบรรพบุรุษบุพการีและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วจากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าส่วนคณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยามสูตร ต่อมาคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตและถวายผ้าบังสุกุลอุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรบังออนยานากาวะและกัลยาณมิตรสุกัญญายามางูจิเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่คณะเจ้าภาพผู้มีบุญจะได้สร้างมหาทานบารมีด้วยการน้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายเป็นสังฆทานแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ทั้งวัดรับถวายสังฆทานทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนในภาคบ่ายนะคะคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรสวดบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและปฏิบัติธรรมร่วมกันก่อนที่จะได้จุดโคมประทีปสักการะบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและร่วมกันอธิษฐานจิตตั้งเป็นผังสำเร็จติดตัวไปในภพเบื้องหน้าค่ะ มาต่อกันนะคะที่ข่าวของพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมได้ร่วมพูดคุยและดูกิจการงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเกาหลีใต้ร่วมกับสมเด็จพระสังฆราชประจำประเทศเกาหลีใต้ค่ะ กรรมการมหาเถรสมาคมนำโดยพระพรหมเสนาบดีและเลขาธิการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้เข้าพบปะพูดคุยเจริญสัมพันธไมตรีกับสมเด็จพระสังฆราชจินอูซือนิมชงมูวอนจังประจำสาธารณรัฐเกาหลีใต้พร้อมทั้งได้พูดคุยดูกิจการงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเกาหลีใต้ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชประจำประเทศเกาหลีใต้ได้กล่าวชื่นชมงานเผยแผ่
탈종교화 시대 종교 우표 감소는 세계적인 추세로 불교 국 가인 태 국 도 출가자 감소 를 걱정하고 있 다고 합니 다.
พระพุทธศาสนาในประเทศไทย วัดไทยทั่วโลกว่า
경주 태국 명상 센터 주 최
ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอิจฉาที่ยังมีพระพุทธศาสนาที่เข้มแข็ง
태 국 국제포교사회의 참 석차 방 한한 프로프롭 세나보디 스님 이
ต่อไปในอนาคตจะตั้งใจทำงานเผยแผ่
조계종 총원 장 진우 스님을 예방했 습니다.
ให้เจริญรุ่งเรืองเหมือนกับประเทศไทยเพื่อความสุขของชาวโลกสืบไป
프로프 롭 세나보디 스 님은 태국 중앙 아래 승가 최고 위원
พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณนะคะที่พระพรหมเสนาบดี
20명 중 1명으로 태국 해외 포교사 감독 부위원장을 맡고 있습니다.
ได้เมตตามาเยี่ยมและเข้าสักการะในครั้งนี้
오 늘부터 8 일까지 경주 태국 명상
นอกจากนี้พระพรหมเสนาบดีและคณะ
명상센터에서 태국 국제포교사회의가 열리는데
ยังได้รับเชิญให้เข้าร่วมสนทนา
이 자리에 참석해 각종 포교 방안에 대해 논의할 예정입니다.
พูดคุย กับอธิการบดี
경주 태국 명상센터는
มหาวิทยาลัยพุทธศาสนาประเทศเกาหลีใต้
100만 불 사원으로 널리 알려진
จีอูซือนิม
태국 법신사에서 운영하고 있는 불국내 명상센터입니다.
ซึ่งท่านอธิการบดีได้กล่าวแสดงความชื่นชมกิจการการศึกษา
프로프롬 세나보디 스님은
พระพุทธศาสนาในประเทศไทย
태국도 출가자 감소 때문에 걱정된다며
โดยเฉพาะการศึกษาและการเผยแผ่คัมภีร์ดั้งเดิมต่างๆ
한국 불교를 대표하는 조계종에서는
ทั้งยัง กล่าวอีกว่า
어떻게 하고 있는지 알고 싶다고 말했습니다.
พระพุทธศาสนาในเกาหลีใต้
ตัวผมเองเป็นแดง
ที่เจริญรุ่งเรืองได้ในปัจจุบัน
องค์ที่สอง
ก็เพราะอาศัยคัมภีร์ดั้งเดิม
มีสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดเหนือ
ที่ประเทศไทยศึกษาอยู่นั่นเอง
ดูแลพระ
ในการนี้นะคะจะมีการแลกเปลี่ยนพระพุทธศาสนาแลกเปลี่ยนพระภิกษุเพื่อมาศึกษา
ต่างประเทศทั่วโลกประมาณ 400 กว่าองค์กร
총무원장 진우 스님은
และพระพุทธศาสนา
한국이나 태국 모두 전통적으로 불교 국가였지만
ของทั้งสอง ประเทศต่อไปอีกด้วยค่ะ
근대에 들어 한국은 다종교 사회가 돼.
ก็เป็นการเจริญสัมพันธไมตรีพูดคุยนะคะระหว่างพระพุทธศาสนาในประเทศไทยและก็ประเทศเกาหลีใต้ค่ะมาต่อกันนะคะที่วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดพิธีจุดบุปผามาลาประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันพระค่ะณวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดพิธีจุดบุปผามาลาประทีปเนื่องในวันพระที่ผ่านมาโดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนทั้งที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัดและร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านระบบซูมสวดมนต์ทำวัดเย็นพร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจผ่องใสก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้จุดบุปผามาลาประทีปถวายเป็นพุทธบูชาส่วนในช่วงท้ายทุกท่านยังได้ฟังธรรมอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ซึ่งทุกท่านต่างปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้โดยเฉพาะในวันพระใหญ่นับเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านจะได้น้อมอุทิศบุญกุศลที่ทำร่วมกันในครั้งนี้อุทิศแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วอีกด้วยค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะในช่วงวันพระที่วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ BoonNews ก็มีสถิติ 10 อันดับนะคะของยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงจากทั่วประเทศด้วยที่ไหนติดอันดับ top 10 กันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับ top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 5 อันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 17 อันดับ 6 นครหลวง 9 อันดับ 7 นครหลวง 12 อันดับ 8 นครหลวง 11 อันดับ 9 นครหลวง 16 และอันดับ 10 แก้วภูธร 8 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับ 1 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 2 จังหวัดอ่างทอง อันดับ 3 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับ 4 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 5 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 6 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ 7 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 8 จังหวัดน่าน อันดับ 9 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอันดับ 10 จังหวัดบึงกาฬค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้ร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันมาอย่างตลอดต่อเนื่อง แล้วก็ส่งยอดกันเข้ามาเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตด้วยค่ะ ช่วงนี้ค่ะเรามีประชาสัมพันธ์งานบุญให้คุณผู้ชมได้มาร่วมกิจกรรมงานบุญกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้บุญทั่วโลกนะคะ ร่วมการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ยอดสวด 5,399,999,999 จบค่ะ เนื่องในวันวิสาขบูชา วันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 สวดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งยอดสวดกันเข้ามาได้ค่ะ ที่ forbrighterworld.com ค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ติดตามข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกนะคะ ได้ที่ LINE OA บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายค่ะ ที่ @ดัมมคายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาทางแอปพลิเคชัน LINE โดยพิมพ์คำว่าวัดพระธรรมกายหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอในขณะนี้ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้นำให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกค่ะ ท้ายนี้นะคะเรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่าสุทันโตวัตตะทะเมถะ ผู้ที่ฝึกตนดีแล้วจึงควรฝึกคนอื่นค่ะ ช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ